สวัสดีครับ ป๊อปจากตงฉิน Channel นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องประสบการณ์ตรงมาจาก อ่า คนรู้จักคนหนึ่งแล้วกัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับสนามบิน ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งหนึ่ง แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเอาตัวผมเองไปแทนเป็นบุคคลที่หนึ่ง แล้วเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน แต่ก่อนที่ไปฟังกันเนี่ย ผมรบกวนนะครับ ขอทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องตงฉินด้วยนะครับ อ่า เพื่อไม่เป็นอันการเสียเวลา เชิญไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ตัวผมอ่ะก็อายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ใช่ไหมครับ อ่า แล้วผมมีแฟนเป็น แอร์โฮสเตส คือช่วงนั้นผมก็เป็นเจ้าของโรงงานนะครับ แล้วก็ อ่า มีคนดูโรงงานให้ คือหมายความว่าผมไม่จำเป็นต้องเข้าโรงงาน ในทุกๆวัน คือเอาจริงๆ คือไม่ ไม่จำเป็นต้องเข้าโรงงานเลยก็ได้ ภายในหนึ่งเดือนเนี่ย เราอารมณ์แบบติดต่อลูกค้าให้เข้ามาจ้างงานเรา เราคือเราเป็นฝ่ายประสานงาน เป็นทั้งเจ้าของและเป็นฝ่ายประสานงานของโรงงานด้วย แล้วเราก็เลยมีเวลาว่างเยอะพอที่จะไปรับไปส่งแฟนที่เป็นแอร์ครับ ปกติเนี่ยแอร์เขาก็จะมี schedule จะมีตารางบินของเขาใช่ไหม คือสายการบินมันก็ไม่ได้บินไปประเทศใดประเทศหนึ่งเนาะ เขาก็มีบินหลายๆประเทศหลายๆเส้นทาง แล้วเวลา landing กับเวลา take off ของ ของเที่ยวบินของแต่ละประเทศเนี่ยก็ ก็ไม่เหมือนกัน อ่ะ สมมุติว่าบินไปประเทศ A ต้องไปขึ้นเครื่องวันนี้เที่ยงคืน อ่ะ ถ้าเป็นแอร์นะ แล้วก็กลับมาอีกวันหนึ่งประมาณเที่ยงวันอะไรประมาณนี้ ผมก็ทำ routine อย่างนี้ครับ ไป วันไหนที่แฟนมีบินก็ เราก็จะรอเวลาแล้วก็ไปส่งแฟนที่สนามบิน แล้วแฟนก็จะบอกว่า อ่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะ เครื่อง land ประมาณนี้ให้เราเตรียมตัวมารับ เราก็ไปรับตามเวลาที่บอก แล้วไอ้ ไอ้ ไอ้สายการบินเนี่ย เป็น เป็นสายการบิน low cost ครับ คือ เวลาขึ้นกับเวลาลง อ่ะ เวลา take off กับเวลา land เนี่ย มันจะแบบ ไม่ดึกไปเลยก็โคตรพ่อโคตรแม่เช้าเลยอะไรประมาณนี้ แล้วมีอยู่ มีอยู่รอบหนึ่งครับ เป็น เป็นเที่ยวบินที่ เหมือน เหมือนว่าเป็น เป็น flight ที่เวลามันแบบเหี้ยมากอะ คือ take off ประมาณ เจ็ดแปด โมงเช้า คือเราต้องไปถึงสนามบินประมาณ หกโมงอะ ไปส่งแฟน เพราะแฟนต้องมี briefing ก่อน ก่อนขึ้นเครื่องใช่ไหมครับ แล้วก็ อารมณ์แบบ ตอนไปรับอะ เราต้องไปรับประมาณตีสี่ตีห้า คือแฟน แฟนจะ land มาตอนประมาณตีห้า แล้วกว่าจะเคลียร์เครื่องอะไรเสร็จเนี่ย ก็ประมาณ หกโมง แต่เราก็ไปรอตั้งแต่เครื่อง land แล้วทีเนี้ยเวลาเราไปรับเขาเนี่ย เราจะเอารถไปจอดที่สนามบิน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะนั่งรอ นั่งรอในรถ เพราะว่า อ่า ไม่อยาก ขึ้นไปอยู่ตรงไอ้หน้า หน้าเกตที่ผู้โดยสารออก และ เพราะว่าคนมันเยอะแล้วมันก็จะมีแบบ อารมณ์แบบ ทัวร์อะ เป็นทัวร์มารอ มารอรับลูกทัวร์อยู่ อยู่ตรงนั้นน่ะ ซึ่ง แม่ง แม่งไม่โอเคเว้ย เอาเป็นว่าอย่างนั้นแล้วกัน เราก็จะนั่งรอในรถครับ คือต้องบอกก่อนว่าลานจอดรถของสนามบินเนี่ย มันจะมีทั้งตึกจอดรถ แล้วก็ที่จอดรถ ที่จอดรถชั้นใต้ดิน ซึ่งตึกจอดรถเนี่ยจะอยู่ห่างจาก terminal พอสมควร ผมเลยเลือกที่จะไปจอดรถชั้นใต้ดิน แต่มัน มันโอ มันดีอย่างที่ว่าช่วงที่เราไปรับเนี่ย เป็น เป็นช่วงที่แบบไม่ใช่ prime time ของ ของเที่ยวบินอะไรทั้งนั้นน่ะ คือสนามบินแม่งจะโล่งมาก ลานจอดชั้นใต้ดินก็จะโล่ง จะมีที่จอดเยอะมาก เราก็ขับรถไปเลยครับ แล้วก็ไปจอดรถที่ลานจอดชั้นใต้ดิน ก็เหมือนเดิมครับ ก็เราก็ไม่ได้ดับเครื่องนั่งอยู่ในรถ นั่งดูดบุหรี่ไฟฟ้าอะไรก็ว่าไป เว ไอ้ ไอ้เวลาที่เรานั่งรอในรถเนี่ย ปกติก็จะมีแบบรถคนอื่นมาจอดบ้าง ก็จะมี คือสนามบินมันแบบมีคนเข้าออกตลอดเวลา คือลานจอดมันก็จะมีคนเดินใช่ไหม ทั้งคนที่เพิ่งลงเครื่องมา คนที่มาจอดรับคนอื่น หรือว่าคนที่ ที่มาจอดเพื่อจะส่ง ส่งใครสักคนขึ้นเครื่อง ณ ณ เวลานั้นๆน่ะ เวลาเรานั่งรอในรถเราก็จะเห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาเนาะ เพราะเรา เราจะชอบจอดใกล้ๆกับไอ้ทางออกของสนามบิน แล้ววันนั้นเนี่ยเรา เราไปถึงสนามบินประมาณตีห้าครับ คือรอ รอ รอแฟนแลนด์ เราก็นั่งอยู่ในรถใช่ไหม แล้วเราก็เห็นไกลๆครับ คือตอนนั้นต้องบอกก่อนนะว่าลานจอดมันโล่ง เพราะ เพราะเวลาที่ ที่บอกเนาะ เราก็เห็นไกลๆครับว่ามีคนเดินอยู่ ตอกแตก ตอกแตก เราก็ไม่ได้สนใจอะไร มันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบ เออ จอดรถอยู่แล้วก็ต้องมีคนเดินอะ แต่ไอ้คนคนนี้มัน มันเดิน มันเดินแปลกๆเว้ย คือคนปกติมันจะเดิน มัน มันจะมีจังหวะแบบตัวขยับเวลาเดินอะ แต่ แต่เรา เรา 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 เราดันสังเกตเห็นว่าตัวของคนคนเนี้ยมัน มันไม่ได้ขึ้นลง ขึ้นลง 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 อย่างเงี้ย คือมันแบบ กลายไปอย่างเงี้ย แต่คือเราเห็นขานะว่าเขาเดินอยู่ แต่ แต่มันก็เป็นอะไรที่แปลก เราเลยสังเกตเห็นเว้ย แต่ตอนนั้นก็คือแบบไม่ได้สนใจอะไรมาก ก็คือ อะ เขาคงมีแบบท่าเดินแปลกๆอะไรของเขาแหละ มัน มันอาจจะเป็นการเดินของเขาเอง เราก็นั่งเล่นมือถือต่อไป ผ่านไปสัก สักพักหนึ่งครับ ไม่ ไม่ ไม่นานมาก อ่า ไอ้ ไอ้คนที่เราเห็นไกลๆเนี่ย ก็เดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ด้วย ด้วยการที่เราจอดอยู่ใกล้ๆประตูทางออกใช่ไหม เขาก็ต้องเดินมาเข้า terminal ตรงนี้เว้ย เราก็หัน หันขึ้นไปมองอีก ไอ้รอบเนี่ยที่เราหันขึ้นไปมองอ่ะ คือเราเห็นว่าเขาอ่ะกำลังมองมาทางเรา แต่ตัวกำลังเดินไปที่ทางออก สมมุติว่านี่คือประตูทางออก แล้วนี่คือรถเราที่จอดอยู่ เขาเดินมาจากตรงนี้ อ่ะ เขาก็เดินมา คือปกติเวลาคน เวลาคนเดินน่ะก็ต้องมองตรงไปถูกไหม เขาเดินมาตรงนี้ เขาก็ต้องมองทาง ทาง ทางเข้า terminal ถูกไหม แต่คือเขามองมาทางเราเว้ย คือหัวเขาหันแบบอย่างเงี้ย แต่ตัวเขาเดินไปทางเนี้ย เออ เข้าใจ feel ป่ะ คือแม่งแปลกมากเลยเว้ย แล้วด้วย ด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบ เฮ้วๆอ่ะ กวนตีน กวนตีนนิดนึงอ่ะ เราก็จ้อง จ้องเขากลับเว้ย อ่ะ พอเรา พอเราจ้องเขากลับ เขาก็จ้องเราอยู่เว้ย แล้วเขาก็เดิน เดิน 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 จนไปถึงไอ้ทางเข้าทางออกเนี่ย เขาก็ถึงจะหันหน้ากลับไปแล้วก็เดินขึ้นไปทางเข้า เดิน เดินเข้าไปใน terminal เราก็คิดในใจว่า เอ๊ะ ไอ้เหี้ย มึง มึงอะไร มึงเป็นอะไรมากปะ หรือว่าเราแปลกวะที่เราแบบนั่งอยู่ในรถแล้วสตาร์ทรถ ก็ ก็ไม่แปลกอะไรปะ เราก็นั่งบ่น นั่ง อ่า บ่น บ่นอยู่ในใจคนเดียว แล้วก็ไม่สนใจอะไรต่อ เราก็นั่งเล่นมือถือรอ รอแฟนให้ไลน์มาว่า เฮ้ย land land แล้วนะ อะไรประมาณนี้ เราจะได้แบบ อ่ะ ดับรถแล้วขึ้นไปรอรับข้างบน เราก็นั่งไปสักพักครับ จนแฟนไลน์มาบอกว่า อ่ะ land แล้ว พอ land แล้วเนี่ย เราจะมีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ให้นั่งเล่นต่อ เพราะว่าแฟนต้องเคลียร์เครื่องก่อนที่จะออกมาจากเครื่องใช่ไหมครับ เราก็นั่งนอน นั่ง เราก็นั่งรอในรถต่อไปเว้ย อีกครึ่งชั่วโมง เราก็เล่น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 อะไรของเราไปอยู่ เราก็สังเกตว่า ไอ้คนคนเดิมอะครับ ที่แม่งเดินมาแล้วจ้องเราอะ มันเดินออกมาจาก terminal เว้ย แล้วก็คาบบุหรี่อยู่ มันก็จุดบุหรี่ดูด แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้น ด้วยความกวนตีนอะ แล้วเราก็จำได้ว่าไอ้เหี้ยแม่งเป็นคนที่แบบเดินมาจ้องเรา เราก็นั่งจ้องเขาเว้ย แล้วเหมือนเขารู้ตัว เขาก็เลยหันมาจ้องเรา แล้วก็มอง มองอยู่งั้น ดูดบุหรี่แล้วก็ยืนมองเราอยู่อย่างนั้น เราก็จ้องกลับไปแบบกวนตีนอะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นอะ จ้อง จ้อง จ้องกันก็จนเขาดูดบุหรี่ไปประมาณครึ่งตัว ผมจำได้ประมาณนาทีสองนาทีอะไรประมาณเนี้ย แล้วแฟนก็ไลน์มาว่า เอ้ย กำลังจะออกจากเครื่อง ก็คือเป็นสัญญาณให้เราขึ้น ให้ ให้เราอะไปเตรียมตัวรอรับเขา อ่ะ ทำไมต้องไปรอรับเขา คง คงถามกันใช่ไหม คือเราอะจะไปเอากระเป๋าเขามาขึ้นรถ เพื่อที่เขาอะจะขึ้นไป เขาจะเดินไป report ไป ไปเขียน report ไปส่ง report อะไรที่ ที่ ที่ศูนย์ของสายการบินเขาก็ว่าไป แต่ แต่คือเราก็ take care ใช่ไหม เราก็ต้องเอากระเป๋าเขามาขึ้นที่รถ แล้วก็รอให้เขาเดินกลับมา อ่ะ เราก็ดับรถ ออกจาก ออกจากรถ แล้วก็ยังจ้องไอ้ ไอ้ผู้ชายคนนั้นอยู่นะ ที่ ที่แม่งยืนดูดบุหรี่อยู่อะ เราก็เดิน เดิน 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 พอเดินไปใกล้เขาอะ เขาก็อารมณ์แบบจ้องเราตลอดเวลาเว้ย เออ แล้วเราก็เดินผ่านเขา เขาก็หันมามองเราตลอดเลยเว้ย คือในใจนี่คือแบบเอาแล้ว ไอ้เหี้ย ถ้า ถ้า ถ้าไม่ติดว่ากูต้องขึ้นไปรับแฟนนะ กูได้มีถามอะว่ามองเหี้ยอะไรครับ แต่คือ อ่ะ เดี๋ยวแฟนจะออกมาแล้ว เราก็เลยขึ้นไปรอรับ เราก็รอไปประมาณ สิบห้า นาทีนิดหน่อย แฟนก็เดินออกมาจากเกต เราก็เอากระเป๋า แล้วเราก็เดินลงมาพร้อมกับกระเป๋า ไอตอนเดินลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ย กำลังจะออกจาก terminal เราก็เห็นไอ้ผู้ชายคนนั้นก็ยังยืนอยู่ที่เดิมเว้ย คือเรา เราก็ยืน คือเรา เวลามันผ่านไป มันผ่านไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีใช่ไหม เราก็ไม่ได้หวังว่าไอ้คนคนนั้นมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เราก็อึนิดนึงละ อ่ะ ด้วยความที่เป็นคนแบบใจกากปากหมาอะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ คือไอ้เหี้ยในใจคิดว่าแบบกูต้อง กูต้องเปิด กูต้องซัดแน่นอนเลย แต่พอ พอมันถึงเวลาจริงๆแล้วแบบแม่งก็แอบหวั่นๆอยู่ในใจเข้าใจป่ะ เราก็เดินเว้ย เดินลากกระเป๋าออกไปจากประตู พอไอ้ผู้ชายคนนี้เห็นด่าเหมือนได้ยินว่ามีคนเดินมาลากกระเป๋ามา มันก็หันมามองเราเว้ย แล้วมันก็จ้องเรา เราก็เลยเดิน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  กำลังจะเดินผ่านเขาอะ เขาก็ทัก ทักเราขึ้นมาเว้ยว่าน้อง เราก็หันไปแบบเตรียมตัวละ ไอ้เชี่ยมึง มึงต้องอะไรกับกูสักอย่างเนี่ย มึง มึงจ้องกูตลอดเวลาเลย เขาก็ทักว่าน้อง ผม อ่า ผมก็บอกว่า ว่าไง คือกวนตีนอะ ไอ้เหี้ยกาแบบกวนตีนนั่นนี่ว่าไง เขาก็พูดกับเราว่า อ่า ไม่รู้ว่าน้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะ แต่ตอนที่น้องนั่งอยู่ในรถอะ พี่จ้องน้องอยู่นานมากเลยเว้ย เราก็แบบ อ่า ใช่ เออ เออ คุณจ้องผมทำไมวะ เขาก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ได้จะหาเรื่องนะ ไม่ได้จะกวนตีนด้วย แต่เชื่อผมเถอะว่าผมอะเห็นผู้หญิงนั่งอยู่เบาะหลังของคุณ แล้วเกาะเบาะ แล้วมองหน้าคุณอยู่ ไอ้เชี่ยตอนนั้นคือแบบ กูไม่เชื่อ มึง มึงโม้ มึงกวนตีนละ คือใจ ใจตอนนั้นแม่ง แม่งอารมณ์แบบจะบวกจะบวก แล้วเขา แต่ แต่ก่อนที่เราจะพูดสวนอะไรกลับไปอ่ะ เขาก็บอกอีกคำว่า ถ้าน้องไม่เชื่อ น้องลองหันไปดูที่รถน้องดิ ตอนนี้เขายังนั่งอยู่เลย ผมก็หันไปมองที่รถเว้ย ไอ้สัตว์ แม่งมีจริง ไอ้เหี้ยจังหวะนั้นคือทำอะไรไม่ถูก พอหันกลับมาแล้วหันกลับไปอีกทีหนึ่งอะคือก็ก็ไม่ไม่ไม่เห็นอยู่ในรถแล้วอะอะไรประมาณนั้น เราแต่แต่คือเราเห็นไง เราเห็นว่าแม่งอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยคือ ในใจคือแบบเอาแล้วกูทำไงดีวะ ก็เลยเดินไปที่รถครับในรถมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราก็เปิดประตูสี่ด้านเลยครับเหมือนคนบ้า พนมมือ แล้วบอกว่า เออ เราไม่เคยมีเวรมีกรรมอะไรกันเนาะหรือว่าถ้ามีเวรมีกรรมกันเคยมีเวรมีกรรมกันมาก่อนน่ะ เออเดี๋ยวเราไปทำบุญให้อะไรอย่างงี้เราก็ว่าว่าอะไรของเราไปเรื่อยๆจนจนเรารู้สึกโล่งใจแล้วว่าอะกูพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบ กูจะทำได้แล้วอะ ถ้ามึงยังอยู่ก็กูก็ไม่รู้จะทำยังไงละผมก็ปิดประตูปึ้ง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  ปิดครบ กำลังจะหันไปหาไอ้คนคนนั้นนะ ที่ทักผมเว้ย แต่พอหันไป ปุ๊บ แม่งกลับโล่งเลยเว้ยคือไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เออคือเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ย ไอ้คนคนนั้นน่ะไม่ใช่สิไอ้ที่เราเห็นน่ะ คนหรือเปล่าวะ เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ อ่าถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะอย่าลืมกดปุ่ม subscribe แล้วกดกระดิ่งข้างๆปุ่ม subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ